สวัสดีค่ะ วันนี้เรียนสบู่ทองคำนะคะ
สวยงาม
กลับบ้านแล้วทดลองใช้นะคะ
อันนี้เป็นรูปดอกบัวค่ะ
ค่ะ เมืองอุบลเมืองดอกบัวค่ะ เราทำสบู่ดอกบัวนะคะ
บัวสวยมาก
ขอบคุณมูลนิธิตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย และสมาคมห้องสมุดแห่งประเทศไทยนะคะ ที่ได้สนับสนุนงบประมาณและก็องค์ความรู้มาขยาย กิจกรรมอาชีพที่ 2 ในชุมชนนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ